ในตอนนี้โรคกลัวน้ำได้ระบาดไปทั่วประเทศไทย เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นเป็นพิเศษ เฮ้ย เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมที่จะใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยนะคะ ดูแลในส่วนของสุขภาพด้วยล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมาในช่วงเทศกาลแบบนี้ รับรองเลยว่าอาจจะหมดสนุกได้นะคะทุกคน เอาล่ะ และในตอนนี้เกม Sky ก็มีการจัดอีเวนต์ต้อนรับวันคริสต์มาสและปีใหม่ด้วยนะคะ กับอีเวนต์ที่ชื่อว่า Days of Feast นั่นเอง เพื่อนๆก็อย่าลืมไปอัปเดตเกมใน Play Store กันก่อนด้วยล่ะ สำหรับงานในปีนี้นะคะ จะจัดตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม สถานที่หลักของอีเวนต์จะจัดในที่ที่เต็มไปด้วยหิมะอย่าง Hermit Village และ Village of Dreams นั่นเอง เฮ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะกับ BerBilly แล้วก็ในวันนี้เกม Sky มีอีเวนต์พิเศษมาให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือ Day of Feast นั่นเอง โอ้โห บรรยากาศตอนนี้เต็มไปด้วยความหนาวนะคะ ทั้งหิมะ ทั้งน้ำแข็ง โอ้โห บอกเลยว่าหนาวทั้งในชีวิตจริงและในเกมนะจ๊ะ นี่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทัวร์กันที่หน้าบ้านกันก่อนเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วย โอ้โห ดูดิ เต็มไปด้วยหิมะ และน้ำแข็งนะคะ จัดหนักมากๆนะคะ มีลานไอซ์สเก็ตให้เราเนี่ยได้เล่นสนุกด้วย ว้าว บอกเลยว่ามันมากๆ จริงๆ ต้องมาลองเล่นดูนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คุณยายของเรา โอ้ย <laughs> มันจะลื่นเกินไปแล้วนะ นี่คุณยายนะคะ ออกจากป่า แล้วก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ เพื่อขายของนั่นเอง นี่ที่พูดตอนนี้ยายหนาวมากเลย ไม่มีใครมาเจาะรูหิมะให้ยาย ยายจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เอ้ย ให้ยายมายืนตรงนี้ได้ยังไง เอ้ย ไหนดูซิมีอะไรให้ซื้อบ้างนะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่มาจากซีซั่น เอ้ย ซีซั่นนะ มาจากปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำชาร์ตขึ้นไว้ให้นะคะทุกคน โอเคนะคะ อันนี้จะเป็นของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าของปีนี้จะอยู่ที่คนนี้เลยนะคะ กับใครคะ นี่ค่ะ แบฮักเฮอร์มิท เอ้ย เยติ โอ้ย จมน้ำไปแล้วตาย <laughs> มันลื่นอะดูดิ คือแบบโอ้ย จะยืนไม่อยู่นะพี่โดนปล่อยเกาะนะคะ โอ้โห ใจร้ายมากนะคะ เป็นไฮไลท์ของปีนี้นะคะ เป็นไกด์ของปีนี้ แต่ว่าโดนปล่อยเกาะมาอยู่ตรงนี้ซะงั้น ไม่เข้าใจนะทำไม <laughs> โอเค สำหรับพี่แบฮักของเรานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไร เอ้า มีเป็นปุ่มวาร์ปขึ้นมาให้เลยนะ โอเค สำหรับของพี่แบฮักของเรานะคะ ก็จะมีเป็น snow bucket นะคะ เป็น snowman bucket แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของหน้ากากที่เป็นเหมือนกับแว่นกันลมนั่นเองนะคะ ก็ราคาจะตามนี้เลยนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พื้นที่หลักของงานในปีนี้นะคะ นั่นก็คือ Hermit Village แล้วก็ Village of Dreams นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาเดินทางมาที่หมู่บ้านฤาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่หมู่บ้านสิมันคือหุบเขาของฤาษีต่างหาก โอ้บรรยากาศของที่นี่บอกเลยว่าสวยงามสุดๆไปเลยดูดิโอ้เห็นอีเดนแบบในมุมที่สวยงามนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่เคยมาแล้วก็ยังไม่เคยมาถ่ายรูปตรงนี้ก็อย่าพลาดเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรกันนี่ มีที่ให้สำหรับนั่งด้วยนะ เฮ้ย นายจะแข่งกับฉันงั้นเหรอ หรือว่านายจะเอา โอเค จัดไป ฉันรับคำท้า นี่ โอ้ถึงเวลาที่ต้องแข่งขันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบเหมือน โอ้เหมือนที่เราทำ quest นะคะ ก็จะเป็นการแบบว่าสไลด์นะคะ นี่ไปแล้วก็เก็บในส่วนของแสงเทียนอันนี้นั่นเอง สามารถที่จะเล่นแข่งกับเพื่อนได้ด้วยนะ นี่ ใครที่แบบว่าเอ้ย หนึ่งหนึ่งกันเปล่าอะไรอย่างงี้ สกายมีหนึ่งหนึ่งกันเปล่าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ นี่มาแข่งแบบนี้กัน ว่าไปนั่น ลานแข่งขันนะคะ คือยาวไปจนถึง Village of Dream เลยนะ คือแบบโอ้โห แม่เจ้า สไลด์กันเพลินๆ นี่ ใครที่เล่นตรงนี้บ่อยๆนะคะ ก็อาจจะเซียนนะ แต่นี่คือแบบ มาทำตอนเฉพาะที่มีภารกิจเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ อาจจะแบบไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ฮึบ โอ้ย ยังไม่ถึงอีกเหรอ ทำไมมันไกลจังเนี่ย นี่ ว้าวโหย โอ้ นั่นไงเส้นชัย ฉันถึงแล้ว เย้ โอเค เก่งมากเลย เฮ้ย เธอทำได้ดีมากๆเลยนะ สุดยอด เธอได้ที่หนึ่ง เพราะเธอแข่งคนเดียว ว้าว โอ้โห กระโดดเตะเลย <laughs> ไม่ใช่ อ๋อ โชว์ตัว โชว์ตัว วู้ สุดยอด โอเค ไปแล้ว อ้าว ไปไหนอะ กลับมาก่อน โอ้ย เหงาเลยตรงนี้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้าน Village of Dream แล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไรกันนี่ สะดุดตาเรามากๆเลยนะคะ คือเห็นแล้วคือวิ่งมาดูเลย มันคืออะไรกันนี่ น้องหน้าตาเหมือนกับช็อกโกแลตชิพยังไงอย่างนั้นเลยนะ น่ากินชะมัด นี่ ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณหมู่บ้านกันก่อนเลยนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่หลักในการจัดงานของปีนี้เลยนะ จะเห็นว่าตามบ้านเรือนเนี่ยจะถูกตกแต่งไปด้วย นี่เลย โคมไฟนะคะ นี่ประดับไปด้วยไฟ แล้วก็จะมี ธง ที่สลับสีกันนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยตามกำแพงนะคะ จะมีเป็นธงสีแดง แล้วก็หมู่บ้านฝั่งโน้นนะคะ จะธงเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง จะเห็นได้จากตอนช่วงแรกนะคะ ที่เราได้ แข่งแบบสเก็ตลงมาเนาะ ก็จะเหมือนแบบมีการแข่งขันนะคะ คิดว่าหมู่บ้านนี้นะคะ สองฝั่งนี้น่าจะแบบแข่งขันกันนะคะ ในช่วงงานแบบปีใหม่อะไรอย่างนี้เพื่อกระชับมิตร แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นลานไอซ์สเก็ตให้เราเนี่ยได้ วิ่งเล่นกันนั่นเองนะคะ นี่ ชอบมากเลยนะคะ จะมีการประดับพวกไฟต่างๆนะคะ แล้วก็มี ไกด์สปิริตนะคะ จาก Season of Dreams มาแบบโชว์ตัวสวยๆ ให้เราได้ชมกันด้วยนะนี่ โอเค อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ก็มีให้ได้ตกปลากันด้วยนะคะ นี่ โชว์เลย สเต็ปหนึ่ง โอ้ กากมากเลย แต่ ตกได้ขยะ ทำไมนายต้องว่าเธอเขา ว่าเขาแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ อุ้ย คนเรามันก็พลาดกันได้นี่นะ ไม่เป็นไรนะ ลองใหม่ลองใหม่ ฮึบ นี่แน่ โห สุดยอดเลย ตอนนี้เราได้เป็น น้องแมงกะพรุนนะคะ แล้วน้องก็ drop เทียนให้เราด้วย ของ rare นะเนี่ย โอ้ นั่นอะไรนะ มีงานกีฬาเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ สิ่งนี้เพื่อบอลโลกใช่หรือไม่ โอ้โยโยโย โหโยกมันอยู่คนเดียวนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโกฝั่งสีเหลืองนั่นเองนะคะ มือฝั่งพี่มือเบส แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสีฟ้า ฝั่งของสองแม่ลูก ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็ แล้วอันนี้คืออะไร มันคือ โอ้ ลูกบอลนั่นเองนะคะ ว้าว ดูดิ โอ้ย กว่าจะเข้า จะ ได้ไหม เย้ ว้าว <laughs> อุ้ย ชอบรายละเอียดจัง คือจะเห็น ไฟตรงด้านบนนะคะทุกคน เมื่อกี้มันมีอยู่3อันใช่ไหม แต่ทีนี้พอเราเตะบอลเข้าไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเหลืออยู่2ดวงนั่นเองนะ นี่เลย โอ้ หุย น่ารักนะเนี่ย บางๆเพื่อนๆก็นัดกันนะคะ แล้วก็มา เตะบอลนะคะ ได้นะคะ เป็นแมนเตะบอลกัน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ นี่ เป็นแมนเตะบอล ตรงใกล้ๆนี้นี่มี น้อง snowman นะคะ ตกแต่งอยู่ตรงนี้น่ารักมากๆ แล้วก็ เฮ้ย มีบางอย่างเกิดขึ้น เฮ้ย มีรอยเท้าเกิดขึ้นค่ะทุกคน เฮ้ย ลองตามไปดีกว่า รองเท้าของอะไรอะ ทำไมมันใหญ่จัง โอ้ โหย หุย มันค่อยๆปรากฏขึ้น นึกว่าเจอผีซะอีก เฮ้ย แต่มันไม่มีตัว มีแต่รอยเท้า อุ๊ย รอยเท้าใหญ่ชะมัดเลย ตัวเท่าฉันด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แต่ตรงนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เอ้ย นี่ไง โห คีแบร์ฮักนั่นเองนะ เฮ้ย ชอบทำให้ตกใจไปได้ เฮ้ย เฮ้ย ฉันแค่ ตอนนี้ฉันแค่ ไม่สบายนิดหน่อยนะ ขอโทษด้วย ตอนนี้ฉันกลายเป็น ตัวอะไรเนี่ย snowman เนี่ยเหรอ <laughs> น่ารักชะมัดเลย โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราลองอะไรสนุกๆดีกว่านะ snowman จะสามารถทำอะไรได้บ้าง โอ้ สวัสดีทุกคน เปิดไฟดิ โอ้ ส่งจุ๊บก็ยังได้ เฮ้ยงอนแหละ งอน <laughs> อย่างฮะ เอาล่ะทุกคนและนอกจากนี้นะคะในออฟฟิศเนี่ยก็ยังเปิดให้เราได้เข้าไปวิ่งเล่นด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ นี่เมื่อเราเข้าประตูที่ 6 มานะคะ จากนั้นเนี่ยก็ บินขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีประตู ลับให้เราเนี่ยได้เดินเข้าไปนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ มุ่งหน้าตรงไปหาพี่ NPC ได้เลยนะคะนี่ ปีกฟ้าคนนี้ สวัสดีสาวน้อย อันนี้จะไปที่ไหนล่ะ ตอนนี้ออฟฟิศนะมีกิจกรรมให้เข้าไปด้วย โอเค เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปนะ ได้เลย เชยโย ขอให้สนุกนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็บิน ตรงไปยังประตูแห่งมิติกาลเวลาได้เลย ก็สำหรับออฟฟิศนะคะ เป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าใครที่ยังมาไม่ทันนะคะ เป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย ทางสกายนะคะ ก็เปิดให้เข้ามาชม อีกครั้งนะคะ ในปีนี้นั่นเอง ว้าว เปิดประตูเข้าไปกัน โอ้ ยังสวยเหมือนเดิมเลย สำหรับใน ออฟฟิศนะคะ ก็จะถูกตกแต่งไปด้วยธีมของวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งถ้าใครไม่รู้จะไปฉลองคริสต์มาสที่ไหนนะคะ ก็สามารถเข้าเกมสกายแล้วก็เข้ามายังออฟฟิศได้เลยนะคะ โอเค สำหรับธีมของออฟฟิศนะคะ ก็จะเป็นธีมสีแดงนะคะ สีแดงฟ้า ซึ่งเป็นสีที่แบบ โอเค ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นแบบสีแดงนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ไฟนะคะ รูปดาวสีเหลืองนั่นเอง ก็สำหรับพื้นที่ด้านในนะคะ จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของพื้นที่บริเวณดาดฟ้ากันบ้างนะ สำหรับในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอไปสัก 2-3 วันนะคะ ก็จะมีอัปเดตเข้ามานั่นเอง ใครที่ขยันเข้ามาเที่ยวนะคะ ก็จะได้เจออะไรที่มันมีการอัปเดตเนาะ โอเค สำหรับในตอนนี้ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะมี ในส่วนของนี่เลยไฟประดับตกแต่งนะ แล้วก็มี อะไรโกประตูฟุตบอลอีกแล้วครับท่าน ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะนี่ กดที่ช็อปนะคะ ราคา 549 บาทนั่นเอง อันนี้เขาก็จะมาตั้งรีวิวให้เราได้ชมกันนะคะ ว่าแบบซื้อแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โกก็มีความอลังการงานสร้างนะคะ นี่กติกาก็จะคล้ายๆกับที่เราเล่นในหมู่บ้านแห่งความฝันเลยนะ ลูกบอลก็อันเดิมเลย และในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น NPC ของปีที่แล้วสำหรับพี่คนนี้ก็ สายฟรีนะคะ คงถูกใจแน่นอนนะคะ ปีกน่ารักมากๆค่ะ มีปีกซานตาคลอสด้วยนะ นี่เลย ราคาก็จะตามนี้เลยค่ะทุกคน โอเค ต่อมานะคะ นี่มาต่อที่พี่คนนี้กันบ้างนะคะ สำหรับพี่คนนี้นะคะจะต้องใช้เงินจริงในการซื้อนะ แต่ว่าของของเขาก็บอกเลยว่า สวยนะคะ คือแบบคุ้มค่าแก่การจ่ายตังค์มากๆเลย นี่จะมีเป็นเขากวางแล้วก็แบบปีกนะคะ รวมถึงหมวกซานตาคลอสด้วยนะ และตรงนี้นะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด กับพี่ Snowman ของเรานั่นเอง นี่เลย มาแจก spell แบบจุกๆนะคะ ใครที่ไม่รู้จะตัดสินใจซื้อของดีหรือไม่นะคะ สามารถที่จะมาแลก spell เอาไปทดลองใช้ได้ฟรีกันก่อนเลยนะ เอาล่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นการทัวร์คร่าวๆนะคะ ในอีเวนต์พิเศษสำหรับ Day of Feast ในวันนี้นะ ก็ Merry Christmas and Happy New Year เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรยังไงสามารถเข้าเกม Sky แล้วก็มาร่วมฉลองกันในเกมได้นะคะทุกคน โอเคสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ